ดังนั้นที่ชื่อว่าสภาวะธรรมแปลว่า สภาพที่มันเกิดขึ้นเอง มันแกล้งไม่ได้มันเสแสร้งไม่ได้ อ่า มันเกิดขึ้นจาก พลังแห่งความสงบ พลังแห่งความสงบ ถ้าคนไม่ได้ยินไม่ได้ฟังถึงสภาวะธรรมเหล่านี้ เข้าใจผิดเลยล่ะ นั่งสมาธิแล้วผีเข้าว่างั้น ผีแทรก มีอาการแปลกๆขึ้นเฮ้ย นั่งเอกงั้นนะมาไอ้พวกมีสภามีอาการแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ย ยินดีต้อนรับเลย รับสมัครเลย แกมีวาสนาเก่ามา ทำให้ถูกทางในชาตินี้แค่นั้นเอง ทำให้ถูกวิธีนะ อย่าไปเชิญผีเชิญเลยนะ ถ้ามันตรงกันข้ามเข้าใจผิดไปอีกเรื่องหนึ่งมันจะไปนู่นเลย รับขัน รับขันขึ้นโค อีนั่นน่ะผีแท้เลยแต่เนี้ยผีแท้เข้าเลย ผีไหน ผีจริงๆ ผีเปรตผีอสุรกาย ที่มีอยู่ทั่วไป ทุกประเทศผีเข้าไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยนะ และไม่ใช่มีเฉพาะศาสนาพุทธนะ ผีเข้าแขกก็ได้เข้าฝรั่งก็ได้ เออเข้านิโกแอฟริกานี่ยิ่งเยอะเลย เพราะเขายังไหว้ผีอยู่ แล้วก็มันจะมีอาการแปลกๆ ผีพวกนี้เนี่ยก็คืออะไรเป็นอสุรกายมีอยู่ทั่วไป และยิ่ง ยิ่งเป็นพวกที่ไม่ได้มี การอุทิศบุญกุศล มันก็ยิ่งต้องอยู่กันนานจนหมดวาระตัวเอง อย่างของพุทธเรานี่มันยังมีการ พ้นจากอัตภาพของเปรต ก่อนกำหนดได้ ด้วยแรงของการอุทิศ คือยกผลบุญให้ ยกผลของความดีให้ แทนที่จะอยู่ต่ออีกเป็นเปรตอีกร้อยปี พ้นเลยในวันนี้ แทนที่จะเป็นเปรต เดือนหนึ่ง ผลที่สุดญาติทำบุญอุทิศหลังจากตายไปให้ เป็นเปรตอยู่แค่เพียง สามวันบ้างห้าวันบ้าง เจ็ดวันบ้าง แล้วพ้นเลย อันนี้ในกรณีที่ว่าญาติตายแล้วไปเป็นเปรตนะ แต่ใช่ว่าทุกญาติเราหรอก ตายแล้วต้องเป็นเปรตก่อนทุกคนเมื่อตายแล้วต้องเป็นเปรตก่อน ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่อย่างนั้น ตายแล้วเป็นเทวดาเลย ตายแล้วไปเข้าในครรภ์อื่นเกิดเป็นคนต่อเลย ตายแล้วไปเป็นพรหมเลย ตายแล้วเข้านิพพานเลย ในกรณีเช่นนั้น ก็ไม่ได้มารอบุญอุทิศสามวันห้าวันเจ็ดวันไม่ได้มาเป็นเปรต เฝ้าตรงนู้นตรงนี้อะไรทั้งสิ้น ไปด้วยแรงแห่งบุญแห่งความดีที่ทำมา ทันทีเลย ในกรณีที่อุทิศบุญให้เปรตที่ตายไป ให้ญาติที่ตายไปเนี่ย ในกรณีที่ว่าถ้าว่าญาติผู้นั้น ไปเป็นเปรต พอหลายคนเข้าใจผิด นึกว่าเมื่อญาติตายนั้นต้องไปเป็นเปรตก่อน ทั้งสิ้นบอกไม่ไม่ จริงๆตายปุ๊บเขารอเวลาตายมานานแล้วตายช้าจังเลย กว่าจะตายอยู่หลายปีเชียว พอตายปุ๊บ วิมานเขารออยู่แล้วในเทวโลก เขาไม่ต้องอาศัยแรงอุทิศ จากการตักบาตรทำบุญของญาติเลย อืม ไปเป็นเทพบุตรเทพธิดาแล้ว ได้เลย แล้วก็ไม่ใช่แต่ว่าศาสนาพุทธนะ ที่ตายแล้วจะไปเป็นเทวดาได้ หรือตายแล้วต้องไปเป็นเปรต ทุกศาสนาแม้คนไม่มีศาสนาก็อยู่ในระบบเดียวกัน มันไม่มีศาสนาเนี่ยยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้นับถืออะไร เพราะไม่มีการบังคับนี่ ตายไปเสร็จ เขาไปเป็นเทวดาก็ได้นะ ถึงแม้เขาไม่มีศาสนาอะไร แต่เขาทำความดีอยู่ ด้วยการ มีเมตตา ให้ทาน ให้สิ่งของให้ปัจจัย แก่ผู้อื่น ที่ตกทุกข์ได้ยาก ที่มีทรัพย์ขึ้นมาแกพร้อมจะให้ เมื่อได้ยินข่าว ว่าคนตกทุกข์ได้ยากคนลำบากที่ไหน นั่นเรียกว่าทำความดีด้วยการให้ทาน ถามว่าแกนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมเนี่ย ถึงได้บริจาคเนี่ย เปล่า ไม่ใช่อ่ะ ก็เห็นเขาเดือดร้อนอ่ะ แต่เขาเป็นคนดีด้วย คนนี้เป็นคนดี ชาวบ้าน ประเทศนี้เป็นคนดี ได้รับทุกข์พิกภัยข้าวยากหมากแพง หรืออุทกภัย เออ หรือว่าแผ่นดินไหว สงสารลูกเด็กเล็กแดงตาดำๆ ก็ต้องอดอยากไปด้วย ท่วนหน้ากัน ก็เลย ได้ยินเสียงประกาศบริจาค ให้บริจาคคือให้สละ ใครเจตนาใครมีความประสงค์ จะเอาสิ่งใดๆที่ตนมี ไปช่วยตรงนู้นตรงนี้เชิญเนี่ย ให้ก็เลยให้ จะมี อะไรแกก็จะให้ตามนั้น มีเสื้อมีผ้ามีผ้าห่ม มีข้าวสารมีเกลือ แล้วแต่ว่าเขาจะจะต้องการอะไร นะ เขาทำอยู่อย่างนั้นแต่ไม่มีศาสนาอันนี้ยกตัวอย่าง สมมุติ คนคนนั้นไม่มีศาสนา ถามว่าเขาจะได้ผลบุญไหม ในเมื่อเขาไม่มีศาสนา ผลแห่งความดีจะปรากฏแก่เขาไหม ปรากฏ ปรากฏ ปรากฏตามหลักของศาสนาพุทธเลยที่ว่าทำดีได้ดีตอบแทน ทำชั่วรอรับผลชั่วตอบแทนได้เลย อย่างเร็วชาตินี้อย่างช้าหลังจากตายไป ตกอยู่ภายใต้กฎของจักรวาลศาสนาพุทธ กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้เลย แม้เขาไม่ได้เคยไม่เคยฟังเทศของศาสนาพุทธ แต่เขาทำตรงกันกับที่ศาสนาพุทธกล่าวไว้ ศาสนาพุทธเอาหลักจักรวาลมากล่าว เขาทำตรงกับหลักของจักรวาล เขาก็เลยได้รับผลดีตอบแทนเหมือนกัน นั้น บุคคลชนิดนั้นมีสิทธิ์ไปเป็นเทวดา เผลอๆเขามีทรัพย์มากเขารวยมาก เราเป็นชาวพุทธเราไม่รวยเท่าเขา เราก็ให้เหมือนกันให้น้อยกับเขาหรือเราไม่ไม่ไม่รวยเลยเราไม่ได้ให้เลยเราเองก็หาเช้ากิน มืด พอกินบ้างไม่พอกินบ้าง แม้ถือศาสนาพุทธก็เถอะ ก็เลยไม่ได้ให้ ในเมื่อไม่ได้ให้ เราก็แพ้เขานะ แพ้เขา ในเรื่องของการให้ในเรื่องของการบริจาคในเรื่องของจาคะ การเสียสละ แพ้เขา หรือเรามีด้วยเอาศาสนาพุทธนี่แหละรวย แต่ไม่ได้เคยคิดที่จะบริจาคให้ใคร ทรัพย์ที่มีอยู่ก็เท่ากับว่าไม่ได้เอาไป เป็นทาน ก็ไม่ได้บุญนะ เออ เป็นชาวพุทธรวยมากแต่ไม่ได้เป็นเป็นเทวดาตายไปไม่ได้ขึ้นสวรรค์ เพราะขาดคุณสมบัติ ในการให้ ก็ได้ เนี่ยนั้นหลักแห่งความเป็นจริงของจักรวาล ศาสนาพุทธไม่ได้ว่า กล่าวลำเอียงที่ว่าคนจะขึ้นสวรรค์ได้ จะไปเป็นพรหมไปเกิดที่สูงได้ต้องถือศาสนาพุทธเท่านั้นไม่ใช่ เป็นหลักเหตุผล จากการกระทำ ศาสนาพุทธทำบาปก็เห็นไหมเราตกนรกอ่ะ ต้องเอาไปซ่อมอ่ะ ต้องไปเกิดลำบากอ่ะ ไม่ใช่ไม่มีศาสนานะนะมีแล้วถือศาสนาอะไรศาสนาพุทธด้วยยอดเยี่ยมเลย แต่มันด่าพ่อตีแม่ ไม่พ่อตัวเองแม่ตัวเอง ก็พ่อแม่คนอื่น เออ ขาดสัมมาคารวะ ไม่มีความนอบน้อมต่อมนุษย์ด้วยกัน กระด้าง ตกนรก เกิดตกต่ำ ทั้งที่ถือศาสนาพุทธ ทั้งที่เป็นพระด้วย เออ ห่มผ้าเหลืองโกนหัวอยู่นี่แหละ ลองทำผิดขึ้นมาดิทำบาปอะ ชุดเครื่องแบบก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน ดูจากกรรมที่กระทำ เมื่อเปลี่ยนเครื่องแบบแล้วมาเป็นนักบวช แล้วได้ทำถูกหรือทำผิด ตรงนั้นด้วย บวชมาแล้วมาทำผิด ก็ไม่ได้รับสิทธิ ที่จะต้องไม่ตกนรกหรือไม่ไปไปเกิดในอบายภูมิเป็นเดรัจฉานหรือไปเป็นเปรต ไปเป็นอสุรกาย อืม เกิดไปมีความหิวโหยอดอยาก เพราะในสมัยเป็นมนุษย์มันอยากอยู่ตลอดเวลา อยากกินนู่นกินนี่ อยากได้นู่นได้นี่ อยากได้ทรัพย์ ได้สมบัติ มนุษย์สมบัติ อะไรอย่างเงี้ยนะ ตายไปกับความอยากเป็นโทษอีกแล้วนะ ไปเป็นเปรต เนี่ย หลักของจักรวาล